ดูอ่ะ
โว้
ลูกใหญ่ไหมที่นี่
ใหญ่ด้วยดกด้วย
ดกดูอ่ะ
โอ้ย
อันนั้นเป็นไอ
อันนั้นตัวผู้บ่
ตัวผู้แต่มันออกลูกสี่ลูกเองนั่นน่ะ
โอ้เดี๋ยวไปดูลูก
ดูว่าตุ๊ก
เดี๋ยวเดิน
ไปถ่ายเดิน
ไปทางไหน
แอบไปถ่ายนะ
เดินแอบก่อน เดี๋ยวไปดู
ทำไมมันออกลูกแค่นี้
เดี๋ยวอุ้ยกลิ่นหอมมาก คือเดี๋ยวมันย้อนแสง
มันออกแค่นี้นี่
เดี๋ยวมันมีลูกด้วยเดี๋ยวตัวผู้มันจะมีลูก
มันออกแค่นี้สามกว่า
เวิ ร์ด
มันออกดอกด้วย
ดูลุงยิ่งพามาดู
ผลด้วยนะมันออกได้แค่นี้
ไอ้ตัวผู้อุ้ยออกดอก และดอกเขาหอมหอมเด้อ
นี่แหละมันออกได้แค่นี้
อุ้ยดูเลยดูลูกเขา หรือเป็นมะละกอสแนงบองหญิง โอ้เนาะดู นี่มันมีพวงอย่างนี้นะยาวมาอย่างนี้ดิพี่น้องจ๋า ฟ้าดู พามาชมด้วย เออเนาะ สวยตัว สำคัญว่าดอกเขานี่หอมมากเลยโอ้ยหอมหอมดอกสวยสวยหอมหอม ฟ้าดู นี่มหาลานี่ใคร ดูมะนาวร่วง มะนาวร่วงเต็มเลย
นี่มะนาวเราจะเก็บเอาไปให้กินคั้นน้ำนะเนี่ย
โอ
คั้น้น้ำเลยแหละ
ยดู ป้าพี่น้องสวยงามมากๆจ้า พามาชมดู เดี๋ยวพามาดู มะนาวเขาก่อน
ผักส้มมุงก็มีนะ
ผักชะมวงหนูพ่อมีอยู่ลุง
เนี่ยส้มจมูกอ่ะ
เดี๋ยวดูมะนาวลุงก่อน
นี่เห็นไหมปลูกไว้ส้มจมูกอ่ะ
โอ้นี่ส้มชะมงลุงพามาดูส้มชะมงด้วย
นั่นแหละเห็นไหมปลูกไว้หมดแหละทุกระบบเลย
โอ้ทุกระบบเลยนี่
ไว้กิน เราไม่ต้องวิ่งหาเขา
ดูมะนาวเด้ออู้ดกจนบงยิง
ดกแต่นี่มันช่วงนั้นน้ำมันท่วมเลยมันเป็นสีนี้
ผิว โอ้ผิวมันไม่ดีแต่ว่าน้ำมันเยอะใช่ไหม
น้ำเยอะเดี๋ยวกินให้ดูก็ได้ว่าน้ำเยอะไหม
โอ้โหเน่ โอ้ยดกเนื้อนี่พี่น้อง
ไปดูเลย
ดูร่วงเต็มเลยโอ้บงยิงปลูกติดกันแล้วมันมีลูก เดี๋ยวพามาดูใต้นี้
เยอะแยะเลย
ปาดกินยังไงหมด
อันนี้เก็บขายให้เขาได้เยอะเนี่ย
นะ
เป็นพันกว่าแล้ว
ปาดดูพี่น้องโอ้ดูลูกไหม
มันดก
โอ้โหเดี๋ยว อะไรหมด มันมีมดด้วย
มันดก
โห
นี่
ดกเกินโอ้โห เดี๋ยว
นี่จะเก็บไปดูให้กิน
โอ้นี่ อุ้ยลูกไหม ดิมันร่วงเต็มเลยดิ
ร่วงอะไรไม่ร่วงใครเก็บกินก็กินไม่ได้ห่วง
โอ้ยร่วงเต็มเลย นี่ มาดู พี่น้องโอ้ยร่วงเลยเบิ่งพี่น้องเอ้ยดู ว้าดูลูกต่ำๆเตี้ยเรียดิน พี่ยิ่งอันนี้พันธุ์อะไรล่ะพันธุ์มะนาวแป้นธรรมดาใช่ไหม
อันนี้พันน้ำ
อ๋อพันธุ์เขาเอาไปคั้นน้ำเนาะ
เหมือนกับเราพวกเราทำไอ้จบปั่นมะนาวนะ
อ๋อมะนาวสีเขาเรียกมะนาวสีใช่ไหม
เออเหมือนมะนาวสีแต่น้ำมันเยอะนะ
โอ้น้ำมันเยอะกว่ามะนาวสีใช่ไหม
สีลองดูก็ได้ว่ามันเยอะไหม
โอ้ยดูลูกเต็มเลย โอ้เจริญเมนเตนค่ะ
เก็บไป
เออเอา
เดี๋ยวมันจะออก อันนี้ลูกนี้อาจจะไม่สวยไม่ต้องเอา
อีก็ไม่เป็นไรเราเอาไป
ลูกเขียวๆหน่อยนึง
นี่ อันนี้กัน
เวลาบีบมันอ่อนไหม
โอ้
ถ้ามันอ่อนคือมีน้ำ
มีดก่อน
เก็บเลย
ฮะ
ข้างล่างเยอะแยะเลยเด้อเราไปดูใต้ต้นก่อน
หนูเห็นแล้ว
เลยเยอะแยะเลย
โอ้เยอะเลยจ้ะเพียไว้ขายไปกินไม่หมด
วันนี้มันออกดอกทั้งปีทั้งชาติ
โอ้โอ้มันอยู่ใกล้น้ำใช่ไหม
มันก็ต้องดูแลมันเนาะ
แบบไหนอ๋อเวลาหน้าแรงเราก็รดไป
รถเราเอาแค่ฝุ่นลงสีมาใส่เป็นปุ๋ย
อ๋อฝุ่นโรงสี
ไม่ได้เอาปุ๋ยเคมี
อ๋อจ้า
เอาฝุ่นลงสีดินข้าวเรานะที่
จ้า
ไปเอามาเทแล้วมันจะได้สวยถ้าขึ้นมาเขียวเลย
โอ้
3 เดือนเขียวเลยดอกมาเต็มที่เลย
อันนี้กี่ต้นนะพี่ยิ่งของยิ่งมันเดิมนี่
ก็
มันเหมือนเราหว่านเม็ดเลยบองบานดำบานเม็ดเลยเราปลูกใช่ไหม
ต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็ทีนี้มันก็แยกกันใช่ไหม
เออดู
แยกกันมาออกราก
หนึ่งสองสามสี่อ๋อหนึ่งสองสามสี่
นี่กินยังไงหมด
ห้าหกเจ็ดโอ้รวมกันใกล้ๆเจ็ดต้น
อ้าวลองดูอ่ะ
เออดูโคนวันนี้นี่โอ้โปเพลจะนับเพลตลอดเลยโอ้
เก็บไปเขาทีละ
ทีละถุง
น้อยๆ
และตอน
ทีละ100กว่า
ถ้างั้นไอ้ช่วงแพงมันก็ดีสิพี่ยิ่งเนาะเราได้
เออ
ผิวไม่สวยแต่เราเอาไปทำเป็นน้ำมะนาว
อันนี้น้ำมะนาวถ้าเขาปั่นนะ
จ้าโอ้
ไปทำน้ำปั่นน้ำอะไรได้เลย
ไหน อืม
ได้ทุกอย่างเลย
อืม
เก็บเลยเยอะแยะ
พี่ยิ่งบอกเก็บเลยแยะอยู่ใต้นะหนูพี่เย้ยอายุข้างล่างน่ะโอ้
พวกอ่อนๆมันจะเป็นน้ำเพราะนี่เป็นน้ำหมดเลย
โอ้จ้ะ
ลองบีบดูว่าน้ำไหมน้ำ
นี่นิ่มๆอย่างเงี้ยกินน้ำมะนาวอ่ะดีมากคนกินน้ำมะนาวนะบงยิ่งเนาะดูไอ้ที่ร่วงนี่โอ้
ดูว่าเต็ม
ดูน้องเลย
ดกมากเลย
ไอ้นิ่มๆแบบนี้เนี่ยเอาไปถูถูถูผิวได้
เอาดินขึ้นหน่อยหนึ่ง
โอ้ดก ดู
แรกน้ำมันท่วม
โอ้
รากมันไม่ดี
สวยสวยแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บมะนาวก่อน